Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะทีเด็ดเก๋งมือสองและรถเข้าใหม่คันนี้กันเลยนะครับ คันใหม่คันนี้เป็นเจ้า Vios 1.6G ปี 2018 เลขไมล์ 92,000 กิโลเมตร ราคาตั้งขายนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ พี่จะได้รถ สวยๆ ถูกๆ แบบนี้ไปใช้งานถามว่าผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่นะครับ ลูกค้า ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นพี่จะได้รถกันแดดกันฝนแอร์เย็นๆ แบบนี้ไปใช้งานนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยอีกต่างหากนะครับ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันของ Vios และอัตราเครื่องที่ใหญ่นะ ถือว่าคุ้มทนถึกนะครับพี่ Vios คันนี้นะครับ มาเริ่มดูกันเลยผ่อน 6,000 บาท ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.59 เริ่มต้นเนี่ยถึง 15 กันยายนนี้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาผมได้เลย มาเริ่มชมกันเลยครับ ด้านหน้านะครับ พี่ผิวพรรณด้านหน้าบวกด้านข้างเนี่ยสะท้อนแสงแล้วเนี่ยใหม่เลยพี่ดูได้เลยนะ นี่คือสภาพรถที่ยังไม่ได้ปรับยังใหม่ขนาดนี้พี่ และนานๆทีนะ จะได้เป็นตัว G นะพี่ต้องบอกว่า Vios คันนี้เป็นตัว 1.6G เลย ส่วนมากร้านผมเนี่ยจะได้เป็นตัว E กับตัว J มานะครับ นานๆทีจะมีสีนี้เข้ามาด้วยพี่รีบเลยนะ ตัวท็อปที่เป็นสีดำมีคันเดียวและเห็นไหมครับตัวท็อปเนี่ยจะได้ออปชั่นเท่ๆแบบนี้เลย ไฟหน้าพี่โปรเจคเตอร์นะ มี daytime มีไฟเลี้ยวใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์ 92,000 วัสดุอุปกรณ์ 100%นะ อะไรศูนย์แบบนี้เลยพี่ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime 4 เม็ดที่เรียงมาให้ตรงแก้มนะพี่แบบนี้เลยทั้งสองฝั่ง สวยงามมากนะครับ ผิวพรรณเดิมๆแน่นอน ไม่มีเก็บงาน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ รีบเลยนะครับพี่ๆคันนี้ถูกมากนะครับ ผ่อนถูกๆแบบนี้รีบติดต่อหาผมเลยเห็นนะครับ ล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยพี่ คุ้มค่าเลยนะ ตัวท็อปคันนี้ผ่อนถูกๆแบบนี้ ออปชั่นเหมือนราคาหลายแสนเลยนะครับ พี่ดอกยางฟูๆนะยางคันนี้ เป็นยางปี 23 เลยพี่เห็นไหมครับ สภาพซุ้มล้อนี่เดิมๆแบบนี้นะครับ พี่ให้ดูเลย นะครับ มีขับตกหลุมมาแล้วหนึ่งรอบอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้แน่นอนตรงซุ้มล้อที่เป็นรอยตรงนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ พี่สวยงามนอกนั้นใช้ได้นะครับ ให้ดูตามจริงรถเข้าใหม่ของนั้นผมเป็นแบบนี้เลย กระจกพับไฟฟ้านะพี่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยพี่ออปชั่นครบๆเหลือๆแบบนี้เลยพี่ และนี่ ด้านข้างนะพี่ให้ดูผิวพรรณด้านข้าง โอเคเลยพี่ผิวพรรณด้านข้างเงาเงาเดิมๆแบบนี้ กระจกเดิมๆนะ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็ก นี่ผมบอกด้านลงด้านหลังเนี่ยพี่ ใหม่ๆเหมือนกันเลยนะ คุ้มค่านะครับพี่วันนี้เข้ามาดู ใช่เลยพี่ พี่ได้รับโอกาสพิเศษราคาพิเศษแล้วพี่ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยปกติน่าจะอยู่ประมาณ 400,000 กว่าๆวันนี้ร้านผมขายอยู่ 379,000 ผ่อนอยู่ 6,000 บาทเท่านั้นเองพี่ สภาพรถเนี่ยวัสดุอุปกรณ์อะไรศูนย์เลยนะ หาคุ้มกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับพี่รีบโทรเข้ามาจับจองกับผมเลย เห็นไหมครับ ผิวพรรณเดินรอบแล้วเนี่ยใหม่เงางามนะ สัญลักษณ์ยาริสตัว G อยู่ครบแบบนี้เลยพี่ ไฟทับทิมนะใหม่ๆ ใช้ได้ใช้งานได้แบบ สวยเลยนะ ดีไซน์ตัวใหม่ของเขาเนี่ย ผมต้องบอกว่าได้เซ็นเซอร์มาด้วยนะพี่บอกแล้วว่าออปชั่นมาครบมาเต็ม เห็นไหมครับ เดินกล้องนะเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยได้จอ Android แท้ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันได้เลยนะ บอกเลยว่ารถคันนี้คุ้มค่าพี่300,000เนี่ย79,000เนี่ยราคาเนี่ยหาออปชั่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่กักเลยนะคันนี้ต้องบอกว่าไม่กักเลย เห็นไหมครับ ไฟส่องทะเบียนใช้ได้ปกติเลยนะครับ พี่ๆท่านใดติดต่อเข้ามาหาผมเนี่ยต้องบอกว่าพี่จะได้โปรโมชั่นพิเศษจากผมด้วยนะครับเอาเดี๋ยวขออภัยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจไขฝากระโปรงท้ายนิดนึงนะครับ แบบนี้เลย ต้องบอกว่าคันนี้ไฮไลท์เลยพี่ผ่อน 6,000 พี่ รายได้แค่ 12,000ก็ยังออกได้เลยพี่ ไม่ต้องกลัวเลยนะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ0 บาท แค่พี่โอนตังมาจองรถกับผมไว้เท่านั้นเดี๋ยววันออกรถได้คืนเลย นะครับ เห็นไหมครับ หัวแม่น็อตฝากระโปรงนะดูกันเนี่ยไม่มีรอยขันเลย นะครับ ใหม่มากเม็ดอาร์คเนี่ยสภาพทุกอย่าง เดิมๆเดี๋ยวพี่ดูนะครับ ผมจิกสีมะพร้าวเนี่ยเข้าเลยนะครับ พี่เป็นร่องลึก ฝากระโปรงท้ายเนี่ยเดิมๆนะไม่มีรอยเก็บงานเลยเห็นไหมครับ กำมะหยี่ยังใหม่เลยนะพี่ทั้งซ้ายและขวาเนี่ย เดิมแท้แน่นอนนะครับ วันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันอีกรอบนะครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ สำหรับพี่ท่านใดสงสัยในอาชีพที่ตัวเองออกหรือว่ารายได้ของตัวเองนะครับ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยเพราะว่ารถคันนี้สวยจริง ๆ พี่แล้วผ่อนถูกๆเพียงเดือนละ 6,000 บาท หายากนะครับ พี่ได้ของท็อปเห็นไหมครับ เนี่ย ของในรถเลยพี่ถาดรองในรถเลยโตโยต้าแท้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดและใส่คืนให้ที่เดิมนะครับ นี่คือเขาถอดมาก่อนสภาพรถเข้าใหม่ เห็นไหมครับ แม่แรงยางอะไหล่เดิมๆนะครับ มีลงพื้นโลกมาบ้างตามสภาพนะครับพี่แต่นอกนั้นใหม่และเดิมมากๆเลยนะครับผม จบไปนะครับ ได้เสาอากาศแบบเดิมนะพี่ยังไม่เป็นครีบฉลามนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับผม ก็เดินทางมาถึงครึ่งคันที่สำหรับพี่ๆท่านใดที่ตัดสินใจได้แล้วนะครับ อยากจะโทรเข้ามาจับจองคันนี้ไว้ก่อนเนี่ย ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้แล้วนะพี่ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะพี่ จองได้ทุกเวลานะรถนะพี่ยินดีให้จองทุกเวลาเลยนะครับผมเรื่องเอกสารไฟแนนซ์ไม่ยากนะครับบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้นะครับ ผมบอกเลยถ้ามาที่ร้านผม ประมาณนี้พี่ผิวพรรณด้านนี้ก็โอเคอย่างที่พี่ๆดูไป สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ นะครับ พี่สภาพเบาะตัวท็อปเนี่ย ผมบอกตรงๆนะพี่เจ้า Toyota Vios เนี่ยอาจจะแบบ เขาเรียกน้อยหน้ากว่ารุ่นอื่นนิดนึงแต่ไม่น้อยหน้าเรื่องอื่นเลยพี่จะได้เป็นเบาะผ้านะพี่แต่ของเขามีลวดลายอย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยนะ มีลวดลายและเดินเขาเรียกด้ายสีส้ม นะครับ แบบนี้เลยพี่และสภาพใหม่ๆ ฝุ่นไม่มีแน่นอนนะครับดำๆแบบนี้เลย นะเบาะด้านหลังคนขับคนนั่ง ใหม่เหมือนกันเลยพี่นะ ผมเนี่ยยังดูแล้วยังแบบอยากซื้อไว้ใช้เองเลยนะครับพี่เห็นไหมถาดร้อนที่ผมให้ดูนะครับถอดไปมีรอยเท้าเซลล์ท่านอื่นด้วยและตัวผมด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยเดี๋ยวเรา ทำความสะอาดสปาอะไรให้เนี่ยไม่เอี่ยมแน่นอนนะครับ ดูสภาพคานเสาบีได้นะพี่จากประตูหลัง ให้ดูตามนี้เลยพี่เห็นนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ไม่แกะเม็ดอาร์คให้ดูนะพี่เพราะว่าผมการันตีรับประกันนะครับ ว่าตัวรถเนี่ยเดิมๆไม่มีประสบอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ถ้ามีหรือว่าพี่ไปตรวจเจอขับมาคืนร้านผมได้เลย รับซื้อคืน 100% นะครับผมตัวท็อปเห็นไหมครับ ข้างในได้มือจับโครเมียม มีนี่นะครับ รุ่นตัวไปจะเป็นสีเทานะพี่รุ่นนี้จะเป็น สีชมพูนะครับสำหรับ Vios ตัวท็อปเลย นะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องมากๆเลยนะครับคันนี้เปิดมา คอนโซลคนขับนะครับเห็นไหมครับ ประตูคนขับ เหมือนประตูหลังเลยพี่ความใหม่นะ และนี่สีชมพูตัดตรงคอนโซล สวยๆไฮโซเลยพี่ชอบเลยนะ สาวๆขับดีผู้ชายเขาเรียกท่านผู้ชายขับได้นะครับ แบบนี้เลยไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะ บอกเลยคันนี้ออปชั่นมาเต็มเห็นไหมครับวัสดุอุปกรณ์เดิมๆช่วงล่างของเป็นน็อตเดิมๆใสๆนะ ไม่มีสนิมนะนี่ กระจกพับไฟฟ้าพับได้จากตรงนี้เลยพี่นะครับ มีกันลื่นกันสั่น นะครับ แบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย3ก้าน multifunction ครบๆจบๆนะครับ พี่และเดี๋ยวมาดู เบาะคนขับกันก่อนเลยก็ได้ สภาพเบาะคนขับ ไม่เอี่ยมเลยพี่ ผมบอกเลยนะ ผมอยากซื้อไว้ใช้เองอีกแล้วนะครับ ถึงมาถ่ายให้ดูนะ ผมก็เป็น FC Vios นะครับพี่ๆต้องบอกว่าเขาอยู่คู่คนไทยมานานนะพี่ service ถูกๆรถขับประหยัดน้ำมันแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้จริงๆนะพี่ถ้าแบบพี่ๆแบบอยากเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นนะพี่แล้วคันนี้ ออกไปไม่ต้องซ่อมจุกซ่อมจิกเลยนะ สวยและก็ ขับได้ยาวๆพี่อ่ะ มาเริ่มดูกัน นี่หมุนสตาร์ททีเดียวติดนะพี่เลขไมล์ 92,000 ไม่ถึงด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไป 91,319 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สวยงามมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปอีกรอบ จอ Android เทโรงงานเห็นไหมพี่มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวถอยหลังให้ดูพี่ เป็นไงครับ อ้าวเดินก็ มาแล้วครับเมื่อกี้กล้องไม่มานะมาแล้วกล้องเดิมโรงงานด้วยพี่ชัดมากนะครับ แบบนี้เลย นะครับ สวยจบรองรับ Apple CarPlay นะ แอร์ใหญ่ๆ โตๆแบบนี้เลยพี่ นะ ใช้งานได้ปกติเย็นๆ ได้เป็นจอดิจิตอลแอลโต้นะพี่ คุ้มๆเลยนะครับ สวยงามมากดูได้นะครับ เกียร์เห็นไหมครับ เกียร์ CVT นะ ตรงข้างที่รองเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะเป็นสีเทา รุ่นท็อปเนี่ยจะได้เป็นสีดำ Black Piano นะพี่เพิ่มความหรูหราขึ้นนะ ในดีไซน์ผมต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าตัวแอร์เนี่ย ต่ำกว่ารุ่นนี้จะได้เป็นแอร์ manual นะพี่ต้องรายงานตามตรง เห็นไหมครับ หน้าเล่มมีนะพี่หน้า book มีเข้ารอบตามศูนย์ตลอดไม่มีปัญหาการใช้งาน เรื่องจุกจุกจิกจิกอย่างแน่นอนต่อให้มีนะพี่ออกไปร้านผมดูแลให้ทุกอย่างนะ หลัง 30 วันถ้ารถมีปัญหาเครื่องยนต์หรืออะไร เข้ามาหาผมได้เลยที่เพชรยนต์เดี๋ยว ร้านผมมีอู่รองรับ มีช่างรอเลยพี่ service ทุกอย่างนะครับ อยากให้พี่รีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวไปชมหน้ารถกับผมนิดนึง และเดี๋ยวมาดูกันว่าราคาคันนี้บทสรุปแล้วน่าซื้อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันพี่ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับรถคันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูกันสดๆเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับ ลูกค้า หรือเปิดฝากระโปรง นะครับ เปิดฝากระโปรงกัน ก็รถของร้านเรานะครับ ซื้อเข้าวันละประมาณ 6-7 คันเลยนะครับพี่ๆยังต่ำนะ ก็มีอัปเดตเรื่อยๆ สนใจนะครับ เข้ามาดูสนใจไม่ถูกใจสีหรือว่า ยังไม่ถูกใจในออปชั่นนะครับ พี่ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เริ่มดูเลยพี่เห็นไหมครับ เนี่ยช่วงหน้ารถช่วงอะไรเนี่ยใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับ นะเม็ดอาร์คชัดๆคานรถเดิมๆเลยพี่ ทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์เดิมๆหมดเลยนะครับ ดูได้สวยงามใช้ได้เลยพี่ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ แบบนี้เลยเม็ดอาร์คชัดๆหัวโช้ค กลมๆนะที่เดิมๆมีมอก ทุกอย่างเดิมๆโรงงานหมดนะครับ เครื่องยนต์ VVTi นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้อยู่คู่คนไทยมานานประหยัดน้ำมันมากนะครับพี่ต้องบอกว่า 20 กิโลลิตรก็ยังได้เลยถ้าขับเบาๆนะพี่แบบนี้เลยโดยรวมโอเค ฝากระโปรงนะพี่ไม่มีรอยขัดเลย นะครับฉนวนกันความร้อนเดิมๆแบบนี้สติ๊กเกอร์อยู่ครบปั๊มโตโยต้าอยู่ครบแน่นอน นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เดินทางกันมาถึงท้ายคลิปแบบนี้เลย ผมสรุปให้ฟังเลยนะพี่ คันนี้คุ้มจริงๆนะพี่เพราะว่าออปชั่นเนี่ย ถ้าเป็นตัวรองเนี่ยราคาใกล้เคียงไม่คุ้มนะพี่ตัวท็อปคุ้มแล้ว ไฟหน้าที่เท่กว่าเขาเลยและดีกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะพี่นะผ่อนอยู่ 6,000 บาทพี่ผ่อนมอเตอร์ไซค์ 4,500 ยังตากฝนพี่คันนี้ 6,000 ได้แอร์เย็นๆหลบฝนด้วยคุ้มค่าคุ้มราคาสายประหยัดต้องรีบโทรมาหาผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับสนใจรายละเอียด detail สเปครถตัวรถหรือเปรียบเทียบติดต่อหาผมได้เลยนะครับธนะเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับ